ผมในนามของคณะ ผู้จัดการอบรมพี่น้องเกษตรกรผู้เข้ารับการอบรม รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการเลี้ยงปศุสัตว์ในค้าเกษตร มีการเปลี่ยนแปลงด้านราคา และขับเคลื่อนกิจกรรม สิบเอ็ดอำเภอ สิบเอ็ดตำบลต้นแบบปศุสัตว์พัฒนาซึ่งธรรมชาติ ซึ่งได้รับความสนใจจาก พี่น้องเกษตรกรผู้เข้าร่วมจัดการอบรมถ่ายทอด ความรู้ฝึกปฏิบัติตามแนวทาง สอง ตำบลนอนทรายอำเภอควนขนุน สาม ตำบลควนขนุนอำเภอบางแก้ว เจ็ด ตำบลคลองใหญ่อำเภอตะโหมด แปด ตำบลคลองเฉลิมอำเภอ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพัทลุงได้กำหนดแผนการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการแก่เกษตรกรอำเภอเขายสน รวมจำนวนหนึ่งร้อยคนซึ่งจากการจัดการฝึกอบรม กราบขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดกล่าวเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ
คณะผู้จัดการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่รวมทั้ง พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาพบปะกับนะครับพี่น้องเกษตรกรซึ่ง ส่วนใหญ่ก็คงประกอบอาชีพนะครับในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ด้วยแล้วก็ซื้อนะครับ โคกระบือนะครับหรือว่า เรื่อง ในเรื่องของ สวนยางแล้วเนี่ยนะครับปศุสัตว์เนี่ยน่าจะเป็นอาชีพที่มีนะครับ เราต้องมีความ เข้มแข็งมีความรู้นะครับเรื่องของ การ นะครับ โรงฆ่าสัตว์ในประเทศที่ มีชื่อเสียงในเรื่องของ เนื้อวัวเนื้อสัตว์เป็นอย่างไร นะครับต้องไม่ให้มันเครียดอะไรต่าง ระยะเวลานะครับในการต่างๆพวกนี้นะครับก็ต้องแยกแยะกันให้ให้ออกนะครับสุดท้ายเนี่ยผลผลิต นะครับมันก็นะครับมีขึ้นมีลงนะครับจะเข้มแข็งแล้วก็ยั่งยืนนะครับ ต้องยอมรับว่าไปสู่ เอ อี ซี ต่างๆเนี่ยนะครับการที่เราจะเป็นศูนย์กลางนะครับเป็นฮับในเรื่องของปศุสัตว์เนี่ยนะครับ มันสู้เขาไม่ได้นะครับนั่นในเรื่องเหล่านี้นะครับ
เรื่องในการต่อเดี๋ยวเวลาต่างกัน
เขาจะสอน เรียกหรือเปล่า เรียกเรียกไหม เรียกผม